ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะนั้นก็ขออนุญาตนะคะมาเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างตัวคุณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะ ดูดวงโดยไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ แล้วก็ขออนุญาตพูดเฉพาะสิ่งที่ได้รับการอนุญาตให้เปิดเผย 100% เต็ม ตามจริงที่ได้รับมาจากท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกผ่านไพ่ Six of Pentacles Reverse นะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันไม่ balance กันระหว่างการให้และการได้รับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ Universe นะคะหรือจักรวาลอะจะจัดสรรอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้รู้ว่าโอเค เป็นผู้รับใช่ไหม คุณรับแล้วร้องขอมากเกินกว่าที่คุณให้กับผู้อื่นออกไปนะ หรือคุณเป็นผู้ให้ใช่ไหม คุณให้เกินกำลังของตัวเองไปนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้นะคะ ทุกคนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง มันไม่ได้หมายความว่าผู้ที่เป็นผู้ให้นั้นจะต้องให้จนสุดชีวิต จนไม่เหลืออะไรเลยแล้วตัวเองเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานนะคะ มันจะต้องมี balance ระหว่างการให้และการได้รับ และมันก็จะต้องมีเงื่อนไขและมีข้อกำหนด ไม่ได้เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไข แต่เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ฉะนั้นแล้วอะค่ะ การให้ของคุณมันไม่ได้ให้เพื่อการหวังผล แต่มันคือให้ด้วยความจริงใจค่ะ ถูก เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ให้เท่าที่ให้ได้นะคะ แล้วก็ไม่เกินขอบเขตหน้าที่ของตัวเอง ฉะนั้นแล้วอะอะไรก็ตามแต่ที่มันเกินไปอะในส่วนเกินนั้นนะคะ Universe จะตีกลับออกมานะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจลำบากใจหรือทุกข์กายทุกข์ใจ แล้วคุณรู้สึกว่าทำดีไปแล้วทำไมถึงไม่ได้ดีทำไมเป็นคนดีแล้วถึงไม่มีที่ยืนนะคะ หรือว่าทำดีไปก็เท่านั้นแหละก็ไม่ได้อะไรกลับมา เพราะว่าคุณทำเกินหน้าที่เกินไป แล้วคุณทำในจุดที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะคุณไม่พร้อมอะคุณทำในสภาวะที่คุณไม่พร้อม ร่างกายของคุณแขนขามือของคุณอะยังไม่สามารถที่จะใช้งานหรือทำอะไรเองได้เลยนะคะ แต่คุณก็พยายามทำเพื่อคนอื่นอะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข หรือเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสบายใจอะค่ะ ฉะนั้นแล้วว่าก็อะไรก็ตามแต่ถ้าคุณให้ได้โดยที่ไม่เดือดร้อนคุณ หรือไม่เดือดร้อนคนรอบข้างหรือให้แล้วคุณสบายใจจริงๆที่จะให้แล้วไม่ได้คาดหวังผลตอบรับอะไรกลับมา นั่นแหละค่ะเมื่อนั้นอะคุณถึงแบบให้แล้วคุณถึงจะมีความสุขที่สุดและคุณจะได้รับการตอบรับจาก Universe มาในรูปแบบที่เท่าตัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีมากแล้วคุณให้ออกไปอะ แล้วมันเป็นการให้ที่แบบที่มันหวังผลนะคะคุณก็จะได้รับกลับมาจากคนที่หวังผลประโยชน์จากคุณเช่นกันฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจะเหมือนกับเป็นการแทรกแซงอะไรบางอย่างที่แบบ ที่มันสมน้ำสมเนื้อกันอะ เมื่อคุณให้ไปคุณคาดหวังผลเท่าไหร่อะผลที่กลับมาคุณก็จะเจอคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณได้แต่ก็จะเจอแบบคนที่คาดหวังผลประโยชน์จากคุณด้วยเช่นกันอะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจะมาพร้อมกัน เนาะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะมันอาจจะมี balance หรืออาจจะไม่มี balance อะมันอยู่ที่เวลาที่แบบ เขาเรียกว่าเวลาของจักรวาลนะคะเวลาของโชคชะตาเนาะบางคนน่ะมีกำหนดเวลาชีวิตอะที่สั้นบางคนมีกำหนดเวลาชีวิตที่ยาวฉะนั้นแล้วอะค่ะมันไม่เท่ากันตามแต่ละจิตวิญญาณและแต่ละคนออกไปอะ เราไม่สามารถเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาเทียบกับตัวเองได้เลยนะคะในกรณีที่แบบถ้าจิตวิญญาณของคุณอะคุณถามตัวเองแล้วอะ ว่าแบบ คุณแบบควรจะทำอะไรยืนจุดไหนอะไรยังไงอะจิตวิญญาณของคุณนะคะจะรู้อายุไขของตัวเองนะ จิตวิญญาณของแต่ละร่างรู้อายุไขของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอะไรที่แบบคุณโคกับจิตวิญญาณแล้วคุณทำออกมาหรือว่าแผนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ก็ มันจะ แมทช์กับเวลาเติบโตของคุณพอดีฉะนั้นแล้วอะอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำในเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเองจริงๆนะคะมันจะเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณจริงๆหรือวิถีของคุณจริงๆอะ คุณจะรู้สึกได้ว่านี่คือตัวคุณนี่เป็นของของคุณและนี่เป็นสิ่งที่คุณต้องทำจริงๆย้ำนะคะเฉพาะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ผู้ที่มีหน้าที่ในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่หมอดูนะคะ พระสงฆ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นของศาสนา ใช่ค่ะมันก็จะมีอาชีพอื่นด้วยที่คุณรู้สึกว่าแบบ คุณทำเพราะว่า คุณอยากทำให้มันดีที่สุดเพราะมันเป็นหน้าที่ของคุณอะ แล้วมันเกิดจากแบบจิตวิญญาณข้างในของคุณจริงๆไม่ใช่แรงกระทบว่าแบบคนอื่นมามองมาบอกว่าเนี่ยเป็นหน้าที่ของคุณนะที่คุณต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วคุณคิดไปว่านั่นคือหน้าที่ของคุณอะ ไม่ใช่นะคะแต่เป็นจิตวิญญาณลึกๆของคุณอะที่มันเป็นเสียงของคุณจริงๆอะออกมาบอกว่านี่คือหน้าที่ของคุณเพราะ บางคนอะเป็นจิตวิญญาณอิสระที่เกิดมาแล้วไม่มีหน้าที่ไม่มีขายอะไรเขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำแต่บางคนอะมีหน้าที่เป็นจิตวิญญาณที่ส่งลงมาเกิดเพื่อทำหน้าที่ของตัวเองออกไปอะ บางคนมีหน้าที่เพื่อตามหาใครคนนึงบางคนมีหน้าที่เพื่อใช้ชีวิตที่มีความสุขบางคนมีหน้าที่เพื่อเป็นศาสดาบางคนมีหน้าที่เพื่อ สอนศาสนาหรือบางคนมา มีหน้าที่เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉะนั้นแล้วอะค่ะต่างคนต่างมีหน้าที่จิตวิญญาณของแต่ละจิตวิญญาณที่แบบที่มีหน้าที่ก็จะมีหน้าที่ส่วนจิตวิญญาณที่มาเพราะต้องชดใช้อ่ะก็จะมาเพราะชดใช้ก็คือเขาก็จะเป็นของเขาไปเรื่อยตามวาระของเขาที่เขาจะต้องชดใช้อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะจิตวิญญาณที่มีหน้าที่ถ้าคุณทำหน้าที่โคกับจิตวิญญาณที่ต้องชดใช้คุณก็จะต้องเข้าใจรายละเอียดการงานของคุณดีกว่าคนทั่วไปหรือว่าดีกว่าคนที่แบบ ที่เขาทำอาชีพเดียวกันกับคุณแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหมคะบางคนอ่ะ ทำอาชีพหนึ่งเพราะว่าเป็นหน้าที่ของจิตวิญญาณบางคนทำอาชีพเดียวกันเพราะว่าหนึ่งได้เงินเยอะสองได้อะไรก็ตามแต่ที่คนอื่นเขาว่ากันว่าจะได้อ่ะ ฉะนั้นแล้วว่าค่ะ มันเป็นจุดที่แบบ ที่มันไม่เหมือนกันต่อให้คุณทำหน้าที่เดียวกันเป้าหมายของคุณเจตนาของคุณหรือวิถีการใช้ชีวิตของคุณของแต่ละจิตวิญญาณมันไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วอะค่ะมันไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกันได้หรือต่อให้คุณแบบเจอคนที่ทำหน้าที่เหมือนกันและอยู่ในอาชีพเดียวกันกับคุณอะ มันก็ไม่เหมือนกันค่ะเพราะแต่ละคนอะเขามาแบบโอเคมาในอาชีพเดียวกัน มาในจิตวิญญาณเป้าหมายเดียวกันแต่เขาก็จะแบบเด่นหรือทำในลักษณะอื่นน่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันบนโลกเนี้ยมันไม่มีใครเกิดมาเพื่อแทนที่ใครหรือไม่ได้มีใครเกิดมาเพื่อที่จะแบบ มาเป็นตัวตายตัวแทนของใครอะเวรกรรมใครเวรกรรมมันรับกันไปเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันมีจุด เริ่มต้น แล้วก็จุดที่มันเป็นแล้วก็จุดสิ้นสุดในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป แต่ สำหรับบางคนบางส่วนอ่ะมันเหมือนกับมาเป็นจิตวิญญาณที่แบบที่ไม่มีสิทธิ์มาเกิดอ่ะแล้วเขาจะมีคำว่าตลอดไปอยู่แต่มันน้อยมากๆนะคะบนโลกเนี้ย ที่เขาจะมีคำว่าตลอดไปอยู่อ่ะถ้าคุณเจอเขาอ่ะมันก็จะแบบมันก็จะเป็นความมั่นคงอ่ะคุณจะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ความเป็นความมั่นคงแบบมนุษย์ทั่วไปอ่ะความมั่นคงแบบมนุษย์ทั่วไปกับความมั่นคงของจิตวิญญาณที่มันออกมาจากจิตวิญญาณจริงๆออร่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เหมือนกันค่ะมันไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยคุณจะแบบสังเกตได้แล้วคุณจะ บางทีอ่ะมันจะแข็งจนคุณรู้สึกว่าแบบมันเกินไปหรือว่ากลัว มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมันไม่ได้กลัวเพราะว่าแบบพอเขาจะทำร้ายคุณนะแต่มันแบบมันเป็นความน่าเกรงขามของจิตวิญญาณอ่ะ ใช่อะค่ะมันเป็นความน่าเกรงขามหรือมันเป็นอำนาจเป็นบารมีอย่างหนึ่งที่แบบเป็นพลังงานที่ นั่นแหละค่ะ เข้าถึงได้แต่ก็เข้าถึงไม่ได้อะมันมีความก้ำกึ่งอะไรกันอยู่สักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ ถ้าเกิดอยากรู้วิธีการสังเกตจิตวิญญาณใช่ไหมคะว่ามาจากที่ไหนหรือจิตวิญญาณยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนลองปรึกษากันดูก่อนค่ะเดี๋ยวขอปรึกษาดูก่อนว่าท่านจะให้ทำหรือเปล่าเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ thanks แล้วก็ subscribe นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ๋อ เดี๋ยวขอตอบคำถามนิดนึงนะคะว่าทำไมเหรอคะในคลิปที่แล้วเนาะทำไมตระกูล Atlas ถึงรู้เพราะตระกูล Atlas อะค่ะเป็นตระกูลที่ชื่อเนี้ยมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ใช้ได้อะมันถูกเลือกมาแล้วแล้วในความของการเป็น Atlas อะค่ะเขาจะมีเทคโนโลยีที่แบบมีความคิดที่เหนือคนทั่วไปที่จะเข้าใจได้อะแล้วเขาจะมีจุดที่แบบมันเป็น High Technology ผสมกับ High Spiritual อะค่ะ มันจะอยู่ผสมกันทั้งสองอย่างในตระกูล Atlas อะเขาจะเข้าใจได้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็แต่ละอย่างอะเนาะแต่ละคนมาจิตวิญญาณต่างที่ต่างถิ่นกันฉะนั้นแล้วอะค่ะมันก็มีหลายๆสายที่แบบ ที่เขาจะต้อง ดูดกับซอสของตัวเองอะคือต้นกำเนิดของตัวเองอะค่ะเขาจะต้องแบบบางคนอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องตามหาเขาก็เจอแต่เขาจะ ดูกันออกหรือดูกันไม่ออกก็แล้วแต่สัญญาเก่าหรือว่าที่แบบมีพันธสัญญากันว่าจะกลับมาเจอกันนะแล้วเราจะจำกันได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ ใช่ค่ะ Atlas คือคนที่มีเทคโนโลยีสูงแล้วก็จิตวิญญาณสูง จะไปควบคู่กันค่ะ คนที่เขาเลือกจริงๆนะมันไม่ใช่สูงแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะสูงแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ใช่แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในตระกูล Atlas อะแต่ก็คือแบบมันจะมาจากหลายๆที่อะแต่ในตระกูล Atlas อะค่ะคือเขาจะแบบเขาจะเป็นจิตเดิมของเขาที่เขาจะเลือกไว้แล้วว่าแบบ เทคโนโลยีสูงจิตวิญญาณก็ต้องสูงไปด้วยก็คือสูงไปควบคู่กันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะตอบคำถามแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย